สวัสดีครับ ผมพ่อเบนครับ มื้อนี้มาสีข้าวพ่อใหญ่เฒ่าครับ พ่อใหญ่หรีด งานสุดท้ายแล้วครับ สำหรับปีนี้ ข้าวนาพันธุ์ มาเบิ่งทีมงานครับ
ลูกอีดนี่ที่ใครแม่นคนเกี่ยวยากๆ นี่ที่ควาย เขาเกี่ยวขึ้นไร่ละพันนึงอยู่
อ๋อ ผู้ลงเย็นเนี่ยครับ
ข้าวหลายปานใดพ่อ
เขาไว้เบิร์นใส่ 4,000 นี่ละ เขา
เบิดตอกหลายปานใด
เบิดตอก 3,000 กว่า
โอ้
มันปีนี้มันคือว่าน่ะ มันฝนดี เฟียงหลายโพด เฟียงหลายกว่าข้าว แต่ว่าก็
มา มา มา
ส่ำเก่านั่นละ คนผู้เก่าเฮ็ดก็ได้ส่ำเก่านั่นละ บ่ลืมเก่าดอกเนาะเบิ่ง พออยู่พอกิน
งามสุทงเนาะ ปีนี้
ไคอยู่ ปีนี้ไคอยู่
ไอ้กำลังเราบ่วง
เปิดแสง ใส่หนู เปิดแสงมันมั่ว เปิดแสง ภาพมันสิมั่ว ยังไม่เว้น
นี่เนาะ จวดเนาะ จัดไปนี่
จอด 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 โอ้ย ยังไง โอ้ย ยังอีหลานอีหลาน
มาสีข้าวเด้อพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ สีข้าวนาพ่อใหญ่เฒ่าครับ เอากล้อง เอากล้อง จวด
เอารถสีข้าวนะพี่น้อง สมัยเก่า อนุรักษ์ อนุรักษ์อีสานบ้านเฮาสมัยเก่า แต่สมัยพุ้นน่ะ เอารถเกี่ยวมันบ่สะอาด คือรถสี เริ่มแล้ว เริ่มสตาร์ทแล้ว นี่สมัยเก่า อนุรักษ์ไว้
ตั้งนี่ก็ได้ดอกเนาะ เสริมเนาะ
ผู้ใดเอามาตั้งอีหยังนี่ อีหยังไป
แดง
โอ้ โอ้ เฮ็ดหยังเนี่ย หาแล้วอ่ะ โอ้ย มันขึ้นอีหยังของผู้ใดน่ะ ไอ้แดง การ์ดเจ้าเต็มแล้ว มันขึ้นการ์ดเจ้าเต็ม
การ์ดเต็มสิ เดี๋ยว ได้แล้ว
กูผิดที่แล้วกูนี่ เขาเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
สีข้าวพี่น้อง แล้ว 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 แล้ว
แล้ว แล้ว แล้ว แล้ว
นี่ข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้า
อันนี้ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว ได้ 100 กว่าถุงอยู่ โอ้ ข้าวโปกได้หลายตัวนี่ ได้หลายปานใดวะ
ว่าสิบ่ 130 40 50 150
เฮ้ย สะออนข้าวครับ
เนี่ย ซ้ำนี่ละ
อีสานบ้านเฮา
มา ข่อยตั้งชื่อเพจให้เร็ว
เนี่ย
พี่น้อง หาขึ้นเล้าเด้อบาดที่นี่
พ่อเป็นขี้เมา เมา
สิเปลี่ยนเป็นชื่อพ่อเป็นขี้เมาติ
พ่อเป็นขี้เหล้าเมา
หาขึ้นเล้าบาดที่นี่
ใบย่อยังไม่มีบรรดาเนี่ย ใส่ใบย่อเจ้า
ใบย่อเนี่ยแม่
แม่นแม่น ใบคูณใบยมนี่แหละครับ
ใบยมเขาบอก
เอา เอา มา
นิยม คนนิยม
แล้วแล้วบาด
ลงสีนิยมเพิ่นนะ เอาเลย
เอาแน่พ่อ เอาแน่นี่
ข้ามข้ามคุณคุณ เต็มเล้าเต็มสาง เขาปีนี้ละ ปีหน้าเอาหลายกว่านี้
แม่น เฮ้ย อุดมสมบูรณ์ครับ เปิดแล้ว เล้าบัดนี้ เข้าขึ้นเล้าเด้อพี่น้องเอ้ย
กินอะไรกินโลด
ไปหาจำอีกสองทงแล้วนี่
เอาขึ้นเล้า แล้วแก่ของแก่ไข่เฮามีพร้อมไป
โอ้ย เรียบร้อย
พร้อมแล้วบ่ แล้วแล้วครับ เอาหน้าไปให้เฒ่า
เอาเปิดมีด เปิด
แล้วจังไหนมื้อแลงพุ่นเด้
โอ้ เอาเรียกทงหนึ่งอยู่ แล้วอีกอันหนึ่ง อันเขาสีแล้วแล้วบาดนี้ มาบาดทีนี่ เขาขึ้นเล้าพี่น้อง
ปีนี้ไปหารถมาไปเกี่ยวเลย ปีนี้ไปเฉยๆ เลยนะ
เห็นไงลุง ให้แน่ไปเลย เอาขึ้นเลย มา เอา โบนัส โบนัส จ้ะ เอ้ย ลุงแบกเขาอยู่
ปีนี้ไปเฉยๆ เลยนะ
โอ้ย บ่เคยแล่นที่หนึ่งใจ
เจ้าคนว่าไปเฉยแบบนี้ โอ้ย อันเป้าแท้มันน่ะ เอาแบกเขามาได้เลย แบกเขามาซับป้อมาก็ได้เลย
เพื่อ
บ่นัด บ่นัด คือเดินว่าฮักป้อแช่แช่กัน
เออ เต็มเล้าไปเดี๋ยวนี้
โอ้ย ถ่ายแต่ข่อยแล้วเนี่ย
เอา ได้หลายปานใดเขานี่
นี่ โอ้ เหล้านี่ได้เฮ็ดอีกเด้ ขนาดเหล้านี่นี่
เต็มบ่เหล้าใหญ่นี่
โอ้ ปีนี้
โอ้ เสี่ยโน้แบกเองเลยบาดทีนี้ เขาขึ้นเล้าพี่น้อง เขาขึ้นเล้า
โอ้ เสี่ยแบกเลยบ่
โอ้ย แน่เนาะ ให้เกียรติกันมากพุ่น
ตายบ่แม่หัวห่อ ตายคนเขาจะบ่แม่เอาห่อน่ะ
ไอ้แรงกลับมา
เร็ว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 
พี่น้อง มื้อนี้รวมพี่น้องเลยครับ เขาขึ้นเล้าพ่อใหญ่เฒ่า ยังไง
แจกเลยตัว มีเสียงไหม เออ มีเปิดให้คักมัน
ย้อนนี่ของข่อยมัน 6 ไร่บ่
แดงแดง มันของหนาว มันของไอ้นั่นเลย ไปฮอดไสฮอดเฮือนไป
บ่ เดี๋ยว
นี่ยังกว่านี้มาถ่ายรูปกันอีกแล้วโอ้ย
โอ้ ย
อะไรเนาะ
ให้ไม่ดีเนี่ย เอาไปให้เราเนี่ย
ตอนนี้อยู่ในเรา
สวัสดีเอฟซีเนี่ย สวัสดีเอฟซีเนี่ย
มีหลาย มีหลาย ตอน
สวัสดีเอฟซีแดงเนี่ย สวัสดีเอฟซีเนี่ยครับ
เบิ่งเขาได้เราเนี่ยนั่น
เอฟซีเนี่ย
เสียงฟาวแล้ว เสียงฟาวแล้ว ได้ส่ำนี้ละเขาเบิด เฮ็ดบ่ปีบ่ชาติกัน
ลองเบิ่งตัว กินบ่หมดครับ กินบ่หมดนี่ กินบ่หมด คันบ่ขาย ย่านแต่ขายครับ
เอาเด้ ไปปาทางนี้ ยายนี่เพิ่นย่างมานี่ เห็น
เขาปลูก เขาปลูก เบิดไป เบิดไป เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วครับ เบิดแล้ว
เออ แล้ว แล้วมาบาดนี้
บาดนี้
เขาขึ้นเล้าจังเห็นเจ้าเนาะเทื่อเดียวติ
อีกช่วงหนึ่งเสียวใส่บาตรเนี่ย
จัก เอาไปใส่บุญนี่
คือโพดแท้ เต็มแล้วแม่ ถ่ายเบิ่งแน่ เขาบ่ได้ไปเยอะนั่นน่ะ ถ่ายเบิ่งแน่พุ่น
ถ่ายแล้ว
เขามาก็ดี เขาไล่ก็ดี
น่ะ พระเอก พระเอก
แล้ว แล้ว บาดนี้
เขาไล่มีแห้งหลาย
เฮ้ย